สวัสดีแฟนๆ EXCAVATOR THAILAND ทุกๆท่านนะครับ นะมาส่งท้ายวันนี้กันหน่อย นะครับพอดีกำลังจะกลับนะครับแต่ว่าทางบริษัทนะครับได้มีคิวรถ ส่งลูกค้าก็คือคันที่ผมได้ไปยืนคู่กับไลฟ์ครับ นะครับ ไปยืนคู่ไลฟ์เมื่อเช้าตัว E660FL นะครับ จะไปส่งลูกค้าที่ภาคใต้พอดีนะครับตัวที่ติดหัวคีบท่านผู้ชม อ่ะ เดี๋ยวมารอดูนะครับว่าขึ้น12 ล้อ ขึ้น10 ล้อขออภัยครับขึ้น10 ล้อนะครับฮีโน่ซีรีส์500ของพัฒนาจากกลมอเตอร์ทรานสปอร์ตนะครับ นะทรงสวยนะมีลิฟต์หน้าด้วยท่านผู้ชม ลิฟต์หน้า มีลิฟต์หน้าด้วยนะครับอ่ะ เดี๋ยวไปรอดูนะครับว่า จะเป็นยังไงนะครับนี่ครับอยู่ใต้ซุ้ม SDLG พอดีนะครับ ไปเดี๋ยวไปดูกันเลย มากันแล้วนะครับสำหรับ เจ้า SDLG E660FL คันนี้เป็นออปชั่นหัวคีบนะครับ ไปส่งลูกค้าที่จังหวัดนครศรีธรรมราช นะครับเดี๋ยวมาดูนะครับตอนขนส่งพอดีเลยนะครับนะขึ้น รถเทรลเลอร์นะครับเดี๋ยวรอพี่เจ้าหน้าที่สักครู่นะครับ ขึ้นเทรลเลอร์ นี่ครับนะคันนี้นะครับของพัฒนา จากกลมอเตอร์ทรานสปอร์ตนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ก็บอกไปแล้วนะครับตามไลฟ์สดจากทางอีตันไทยอุตสาหกรรมนะครับว่าคันนี้โซเอาก็โซเอาเรียบร้อยครับท่านผู้ชม บอกกันจะๆเลยอย่างนี้นะครับนะ ออปชั่นหัวคีบไม้นะครับนี่ลำก่อนลำก่อน <laughs> นะครับ ถ้าไม่ลำทำเสร็จไปนานแล้ว <laughs> สุดจริงๆ E660 FL นะครับติดหัวคีบนะครับ เป็นไงครับท่านผู้ชม นะครับสำหรับตัวนี้ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ